ส่วนชาวแหลมงอบจังหวัดตราดนะคะได้ร่วมกิจกรรมแสดงพลังความรักชาติปกป้องแผ่นดินไทยพร้อมให้กำลังใจประชาชนคนไทยและทหารแนวหน้านะคะที่บาดเจ็บและเสียชีวิต นายมนตรีปรีดานายอำเภอแหลมงอบนายชัยพฤกษ์สนธิสิรินายกเทศมนตรีตำบลแหลมงอบพร้อมด้วยข้าราชการชาวบ้านครูนักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอแหลมงอบทุกเชื้อชาติทุกศาสนากว่า 200 คนได้รวมตัวแสดงพลังกิจกรรมถือธงไตรรงค์เพื่อแสดงความรักชาติศักดิ์ศรีและความเป็นไทยเป็นการแสดงสัญลักษณ์ปกป้องประเทศไทยพร้อมเป็นกำลังใจให้กับทหารแนวหน้าจากความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะโดยกิจกรรมในวันนี้ได้มีการร้องเพลงชาติไทยเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงเธอคือไทยโดยแต่ละคนนะคะจะชูธงชาติไทยพร้อมชูพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเป็นอันจบกิจกรรมค่ะด้านนางอมราลิ้มศรีอายุ 70 ปีเปิดเผยถึงความรู้สึกทั้งน้ำตานะคะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีรู้สึกรักชาติมากเวลาดูคลิปทหารจะร้องไห้ทุกวันค่ะสงสารทหารสงสารพี่น้องชาวไทยและทหารที่เสียชีวิตและขอให้กำลังใจทุกคนนะคะขอให้ปลอดภัยไม่ว่าจะทำอะไรทั้งคนไทยทหารทุกคนขอให้ปลอดภัยภาวนาทุกวันนะคะขอให้เสด็จเตี่ยเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 เสด็จพ่อภูมิพลอดุลยเดชนะคะได้คุ้มครองทุกคนส่วนทางด้านของนางสาวโสภาทิสาอายุ 59 ปีได้กล่าวว่าภูมิใจที่ได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะดีใจจนพูดไม่ถูกและให้ทหารแนวหน้าสู้ๆและอดทนนะคะเช่นเดียวกันกับนางวรรณดีบุญทวีวรเดชอดีตข้าราชการครูอายุ 63 ปีก็กล่าวค่ะว่ามีความปิติปลาบปลื้มใจที่เห็นคนไทยรักกันเห็นชาวแหลมงอบแสดงความรักในผืนแผ่นดินไทยเราจะรักประเทศไทยจนกว่าชีพจะมลายและขอให้อำนาจพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาทหารแนวหน้าทุกคนขอให้มีความสุขความปลอดภัยตลอดไปค่ะ
นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีจ้ะ ดีมากรักชาติรัก ดูคลิปทหารดูอะไรเนี่ย จะร้องไห้ทุกวันเลย สงสารเขา
ใครตัวเล็กสับวางนะคะ มันจะไม่เห็นสับวาง
ก็สงสารพ่อแม่พี่น้องก็ที่ว่า
แล้วยืนไปทางเดียวกันไหมยังไงคะ
ทหารที่เสียชีวิตเนาะ ภาวนาทุกวัน วันเสด็จเตี่ยทุกวันเสด็จพ่อรัชกาลที่5เสด็จพ่อภูมิพลอดุลยเดช
ติดตามนะคะ
ภูมิใจค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกส่วนราชการขอบคุณสื่อต่างๆ เป็นอย่างมากเลยนะคะ วันนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
ฮะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเทศบาลตำบลหนองงอกต้องขอบคุณในนะโอกาสนี้ด้วยนะคะขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ
ดีค่ะ มันแบบได้จิตใจมัน พูดไม่ถูกค่ะ
วันนี้ก็ให้มาทำอะไรบ้างครับ
ก็ให้มา
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
<laughs> ร้องเพลงชาติ แล้วก็ร้องเพลงสดุดีพระราชาค่ะ
เรียนเชิญชุมชนด้วยนะคะ
แล้วก็เพลงเพื่อ
เจ้าหน้าที่ของเทศบาลค่ะ
เพลง <laughs> ยังจำเนื้อ
ใครอยู่บริเวณนี้เรียนเชิญค่ะ
ได้ค่ะ ใช่เธอคือใครค่ะ
เราอยากจะให้กำลังใจทหารแนวหน้ายังไงบ้างครับ
ขอให้สู้ๆนะคะ อดทนค่ะ
ปิติ ปลาบปลื้มใจที่เห็น คนไทยรักกันที่เห็นชาวแหลมงอบได้มาแสดงความ รักในพื้นแผ่นดินไทย นะคะเราจะรักประเทศไทยรักพื้นแผ่นดินไทยจนกว่าชีพจะ
เรียนเชิญนะคะใครอยากดื่มน้ำนะเรียนเชิญนะคะเรามีน้ำบริการนะ
มาลายจ้ะ
ให้กำลังใจทหารหน่อยครับที่อยู่แนว
คะน้ำดื่มนะคะ หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยลูก
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษา ทหารแนวหน้าทุกคนนะคะขอให้มี ความสุขขอให้มี ความ ปลอดภัยตลอดไปจ้ะ